สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้า eBay นะครับ วันนี้มาเย็นหน่อยนะฮะ เมื่อเช้า เมื่อวานไม่สบายนะ สังเกตได้มีคลิปเดียวตอนเช้าแล้วก็หายไปเลยนะฮะ ก็คือจุกเสียดแน่นท้องนะฮะ อึไม่ออก <laughs> นั่งแบบทั้งวันนะฮะ ทรมานมากเลยนะครับ แต่พอออกแล้วก็ท้องเสียก็อีกหมดแรงนะฮะ ขอโทษด้วยจริงๆ เมื่อวานมาคลิปเดียวนะครับ อ่ะ วันนี้ก็เมื่อเช้าพอตื่นสายจากหมดแรงเมื่อวานก็มีเพื่อนมาเรียนนะครับ พี่คนนี้ก็เขาขายมาแล้ว แต่ว่ามาหาเทคนิคเพิ่มเติม แล้วก็จะไปต่อ Amazon อังกฤษ Amazon Japan อะไรประมาณนี้ด้วยนะครับ อ่ะ คลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ หาสินค้าขายดีกำไรงาม eBay กันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะฮะ ขอปล่อยโปรใหม่ครับ นิดนึงนะมันจะมีโปรช่วงนี้อยู่โปรแรกนะครับ ก็คือ เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่ใช่นะครับ เป็นโปรแบบเรียนควบใช่ไหมครับ อ่า เรียนควบ หมื่นสองพัน ได้เครื่องมือจากปกติ สิบสอง เดือนเป็น สามสิบ เดือนนะครับ หรือเป็นแบบดูคลิปนะฮะ ปกติก็ สิบสอง เดือนเป็น สามสิบ เดือนนะครับ แล้วก็โปรเก่าเรียน Amazon เอ่อ เรียน eBay คลิปนะครับ สองพันสองร้อยห้าสิบ แถมเครื่องมือ หนึ่ง เดือน มีโปรใหม่ด้วยครับ นะ โปรใหม่นะฮะ ก็คือเหมือนกันเลยเรียนควบ eBay Amazon นะครับ จาก สามสิบ จริงๆมัน สิบสอง เดือนครับ จะแถมเป็น ยี่สิบสี่ เดือนแล้วกัน ไม่ถึง สามสิบ แต่โปรนี้นะฮะการันตีครับ เรียนแล้วถ้าขายไม่ได้ครับ การันตีคืนเงินนะฮะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นแบบจับมือทำเท่านั้นนะครับ ก็คือโรงเรียน eBay หกพัน Amazon หกพัน ไม่ต้องเสียค่าเครื่องมือเพิ่มเลยได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ เดือนคือ สอง ปี และการันตีคืนเงินด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่า คนไหนสนใจก็ทักได้เลยมุมซ้ายล่างนะครับ ศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า เก้า เก้า สาม เก้า เก้า หรือสแกน คิว อาร์ Code มาคุยกันผ่านไลน์ได้นะครับ เข้ากลุ่มไลน์รับข่าวสารฟรีก่อนได้เลยนะครับ อ่ะ มาเข้าเรื่องเลยนะครับสินค้าตัวแรกนะครับผม ผมเจอในราคา ยี่สิบห้า ดอลลาร์ส่งฟรีนะครับ ขายได้เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม คืออะไรหนังสติ๊ก แต่มันไม่ทำเหมือนไม้สมัยเก่าแล้วนะ นี่เขาเป็นแบบเป็นก้านเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ อ่า แล้วก็ชิ้นนี้นะครับ ขายไปแล้ว สอง โซนะครับ ในราคา เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า และ ยี่สิบห้า ดอลลาร์ส่งฟรีนะครับไม่ต้องรอช้าครับเพื่อนๆ อยากเห็น detail คีย์วง keyword อะไรขอเฉลยได้เลยนะฮะ ที่โค้ด อาร์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง อี หนึ่ง นิดนึงนะครับ อย่าแคปรูปมานะครับ ให้พิมพ์มานะ พิมพ์ให้ถูกด้วยนะ บางคนล่าสุดนะ พิมพ์ สองหนึ่งสองศูนย์ มันต้อง สองศูนย์สอง เพราะว่าผมจะ copy ตัวเนี้ยไปหาในคลังผม ผมจะไม่มานั่งพิมพ์ผมก็กลัวผิดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเห็นอยากขอเฉลย ให้พิมพ์มาใน ไลน์ แอดนะครับ ไลน์ แอด โอ๊ตออนไลน์ ขอเฉลยมาได้เลยนะครับแล้วก็ผมก็มาศึกษาเพิ่มเติมครับ ใน keyword ตัวนี้หนังสติ๊กนะครับ ใน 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 Google ครับว่า เฮ้ย คน search เป็นยังไง โห ตลาดใหญ่มากเลยนะครับ แปดแสน กว่า แล้วก็โตขึ้นเรื่อยๆนะครับ สินค้าตัวนี้จะ peak มากเลยช่วง June นะฮะ เป็นหน้าร้อนแล้วเขาเหมือนไปหาหนังสติ๊ก แต่หน้าหนาวหาน้อยหน่อย แต่ก็ยังมีคนหาอยู่นะครับ อ่า แล้วก็เนี่ยจากประมาณ ห้าแสน ดาวลงไปหน่อยประมาณ สี่แสนเก้า ก็ ห้าแสน แล้วก็ขึ้นมาเป็น หกแสน แล้วก็ปี ปีล่าสุดนะครับ ช่วงแจนเนี่ย คน search ถึง แปดแสน แปลว่าตลาดนี้โตสูงมาก เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าครับ ธุรกิจหนังสติ๊กน่าสนใจมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆ ใครมีใครอยู่ตลาดต่างจังหวัดทำอยู่แล้ว หรือไม่ได้ทำแต่แบบผมว่าต้นทุนไม่สูงนะ น่าสนใจพอสมควรเลยนะครับ และธุรกิจนี้นะครับ มีคนมาขายถึง ห้าหมื่น กว่าชิ้นเลยนะฮะ ถือว่าใหญ่มากๆเลยนะครับ อ่ะ ขั้นกลางหน่อยนะฮะ เพื่อนๆ ผมจะพูดเสมอทุกคลิปว่าอะไรครับ นี่มีเพื่อนเขาบอกเอาไปทำตามที่ผมบ่นนะครับ คนนี้นะมาเรียนกับผมนะครับ ตั้งแต่ เอ่อ เดือนตุลาแต่ก็ก็แก๊กแก๊ก แต่พอประมาณต้นเดือนธันวาแก แกเบิด แกมาย้อนฟังครับ มาย้อนฟังที่ผมพูดทุกคลิปครับ ลงของทุกวันวิเคราะห์สินค้าวิเคราะห์ keyword แล้วก็ลงทุกวันแกตั้งใจจริงเลยครับ ต้นเดือน เอ่อ ธันวาถึงปลายมกราเนี่ยแก send ข้อความมาปลายก็คือสองเดือนหกสิบวันทำอย่างเงี้ยทุกวันหาของลงแล้วก็วันอาทิตย์ไปหาของตุนมีสต็อกด้วยนะครับ สุดท้ายเกิดอะไรขึ้นครับ นี่เลยครับ ขยันปุ๊บ ยอดขาย หนึ่งแสน บาทในสองเดือน แล้วก็กำไรแกประมาณ สองหมื่นแปดพัน บาท นี่แค่เพิ่งเริ่มต้นนะ ถ้าขยันต่อไปนะครับ ยอดขายก็จะโตมากขึ้นเรื่อยๆ กำไรก็จะมากขึ้น ถามว่าในช่วงโควิดอย่างเงี้ย ถามว่ามีไหม มีธุรกิจอะไรที่ทำเงินมี แต่จะมีสักกี่ธุรกิจ แต่หนึ่ง หนึ่งในนั้นผมมองเลยว่าขายของออนไลน์ผ่าน eBay ครับ ตั้งใจทำครับ ขยันทุกคนทำได้นะครับ เพียงแต่จะทำเองหรือจะเรียนก็แล้วแต่สนใจเรียนกับผมนะ ตอนนี้มีโปรการันตีด้วยสนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ อ่ะ มาดูสินค้าตัวที่สองเลยนะครับ ตัวนี้ขายได้ที่ ยี่สิบสอง ดอลลาร์นะครับ ขายไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมคล้ายๆกัน แต่ผมบอกตรงไอ้นี่คืออะไรก็ไม่รู้นะ คือถ้าใครรู้จักนะฮะ คุณลองเอาไปดูได้เลยนะ แต่ผมบอกผมก็ไม่รู้มันคืออะไรนะ เออ อ่าน title มันผมก็ยังงงอยู่เลย แต่ถามว่าขายดีไหมนะ สำหรับร้านนี้นะครับ เขาขายไปแล้ว สามสิบเจ็ด ชิ้นเลยนะฮะขายในราคา หกร้อยห้าสิบเก้า บาท ส่งฟรี คนขายอยู่กรุงเทพนะครับ อึ้งอ่ะ บอกเลยว่าอึ้ง ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ผมก็เจอจากเครื่องมือขายดีของผมนี่แหละ กดเข้าไปปุ๊บเจอเขียวอันไหนเขียวก็คือเอาง่ายๆเครื่องมือขายดีผมอะทำให้ให้ผมเกิดไอเดีย บางสินค้าเราแบบเลยเราก็ใช้อยู่ทุกวันเราก็ไม่คิดว่ามันขายได้ครับ กดไปปุ๊บ เอ้า ไอ้นี่ขายได้ด้วยเหรอ นี่คือจากเครื่องมือของ eBay ที่เป็นตัวช่วยนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆลงควบแถมฟรีนะฮะ แต่ถ้าลงแยกนะครับ ก็มีการันตีคืนเงินแต่ต้องซื้อเครื่องมือนิดนึงนะครับ ตอนนี้โปรลงควบสำหรับผม ผมให้คุ้มสุดแล้วนะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นนะฮะ ใครรู้เห็นปุ๊บรู้คืออะไรก็ ไปหาขายได้เลยนะครับ นะ keyword นี้ก็คือ อาร์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง อี สอง นะครับ อ่ะ ทิ้งท้ายนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้oatonlineนะครับ สนใจก็ดูโปรได้หน้าเว็บนะครับ แต่โปรที่ผมส่งรูปนี้ยังไม่ได้ลงหน้าเว็บนะครับ เฉพาะเพื่อนๆที่ดูผ่านช่อง YouTube เท่านั้นนะครับ โปรนี้นะฮะ การันตีคืนเงินด้วยนะ อืม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้าเรียนแล้วขายไม่ได้นะครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจสุดท้ายกับ oatonline ด้วยนะครับ ผมฝากถ้าเห็นว่าคลิปแนวนี้มีประโยชน์นะฮะ แล้วก็อยากติดตามอยากดูอะไรพวกนี้นะครับ มันจะได้ alert เตือนก็ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ว่ามีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน แล้วก็มีกำลังใจทำคลิป บางอันก็เห็นเต็มๆไปเลย อย่างวันนี้หนังสติ๊กเห็นเต็มๆไปเลย บางอันก็มีให้สมาชิกหน่อยเป็นความร่วงความลับ อ่า สมาชิกที่เรียนเขาก็จะได้แบบไปหาสินค้ามาขายเพิ่มเติมนะครับ อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแต่เท่านี้ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ